เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ This is Game ที วี วันนี้ค่ะ คิมก็ไปได้ยินข่าวเด็ดมาลึกซึ่งข่าวนี้เนี่ยนะคะทำให้คิมรู้สึกแบบ คันปากอยากเมาท์มอยให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ แล้วก็ไม่พลาดเด็ดขาดเลยเพราะข่าวดีๆ เราจะต้องนำมาแบ่งปันค่ะ กับล่าสุดค่ะแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่เราเล่นแชทกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งใครที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยคิมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องมีแอปนี้ในเครื่องค่ะ เขากำลังจะนำเกมใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เปิดมาสักพักแล้วค่ะ ทางฝั่งของญี่ปุ่นแล้วก็ทางฝั่งของอินเตอร์นั่นเองค่ะ กับเกมโจรสลัดที่มีชื่อว่า One Piece Treasure Cruise นั่นเองค่ะ เย้ สาวก One Piece ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะเกมนี้เนี่ยก็เป็นลิขสิทธิ์ของแท้ของ One Piece เลยนะคะสำหรับรูปแบบของเกมจะเป็นยังไงจะน่าเล่นตื่นตาตื่นใจขนาดไหนครีมว่าเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ไปเลย One Piece Treasure Cruise ค่ะ เป็นเกมบนมือถือจากผลงานการสร้างของทีมงานบันไดนัมโค ที่เขานะคะก็ได้จับเอาตัวละครของ One Piece มาให้เราได้เล่นกันค่ะ การดำเนินเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะเหมือนกับเราเนี่ยนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนกันอยู่เลยค่ะ จุดเด่นของเกมนะคะ ก็คือเวลาที่ต่อสู้จะมีฉากแอคชั่นดุเดือดเร้าใจ ให้เรากดปุ่มที่ตัวละครค่ะ ตามจังหวะตัวอักษรที่ปรากฏขึ้นมาบนตัวศัตรู หากกดได้พอดีเนี่ยก็สามารถสร้าง damage ได้รุนแรงขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะ หากสามารถหาตัวละครที่กำหนดไว้ให้ครบแล้วก็มาเข้าทีมได้นะคะ ก็จะมีท่าไม้ตายใหม่ๆร่วมกันมาให้เรากดใช้อีกด้วย ส่วนการหาเพื่อนใหม่ค่ะ ก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ แค่เราไปที่บาร์เหล้าเพื่อทำการสุ่มกาชาปอง หากโชคดีก็จะได้เพื่อนเทพๆที่มีระดับ สี่ถึงห้า ดาวมาอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะในเกมก็ยังมีกิจกรรมประจำวัน ให้เราได้หาของมาอัปเกรดตัวละครกัน และบางสัปดาห์นะคะ ก็อาจจะมีกิจกรรมพิเศษมาให้เราสนุกภายในเกมอีกด้วย ส่วนจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้าง หรือมีอะไรพิเศษเนี่ยก็ต้องรอติดตามให้ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกม One Piece Treasure Cruise โอ้โห เรียกได้ว่าน่าเล่นมากๆเลยค่ะ ขนาดครีมเนี่ยดูไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ ยังรู้สึกได้ว่าอยากเล่นมากๆเลยเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังรอเล่นอยู่หรือใครที่เป็นแฟนคลับของ One Piece ค่ะ ก็อดใจรออีกนิดนึงได้เล่นแน่นอนค่ะ วันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณร้านเมียวเมียวชั้นหนึ่งสุขุมวิท Living Town อโศกด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ค่ะ เย้ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากกินเค้กหรือว่าขนมอร่อยๆก็สามารถมาได้ที่ร้านนี้ค่ะครีมเนี่ยชิมหมดแล้วอร่อยมากๆเลยการันตีเลยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาให้ได้นะคะ